เริ่มต้นเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 คณะรัฐมนตรีมีมติเรื่องการขยายผลโครงการเมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ไปสู่เมืองต้นแบบที่ 4 อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ซึ่งจะลงทุนโดยภาคเอกชน แผนการลงทุนของภาคเอกชนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ มีทั้งหมด 4 โครงการ ได้แก่ โครงการก่อสร้างท่าเรือเพื่อการพาณิชย์และการท่องเที่ยว การสร้างรางรถไฟเชื่อมโยงท่าเรือสงขลาแห่งที่ 2 พลังงานไฟฟ้าทางเลือก และนิคมอุตสาหกรรมจะนะ คนในพื้นที่มีความมั่นใจว่า หากโครงการขนาดใหญ่ตั้งขึ้นมา จะสามารถสร้างแรงงาน สร้างรายได้ ให้กับคนในพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส โดยไม่ต้องเดินทางไปทำงานในต่างจังหวัด หรือต้องเดินทางทำงานในต่างประเทศ อย่างเช่นมาเลเซีย
นิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับ
ครับ
ถ้าเรือน้ำลึกไม่มีที่นั่นผมไม่เชื่อว่าคนใต้เนี่ย
อืม
จะกินดีอยู่ดีไปมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเอาเรื่องจริงเลย
ครับ
ถ้าเราใช้วิธีการทำเกษตรแบบนี้หรือทำประมงแบบนี้เนี่ย มันจะไปเพิ่มรายได้ได้ยังไงผมยังถามพวกเราดูเนี่ย
อืม
เพราะว่าถึงหน้ามรสุมอย่างนี้พวกเราออกไปจับปลาไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเป็นเรือขนาดเล็กทั้งนั้น แล้วก็นั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆไอเนี่ยผมเป็นสาเหตุของทำให้ชาวบ้านเนี่ยจนนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีงานทำประจำแล้วก็ต่อยอดให้มันมีมูลค่าเพิ่ม นะครับโดยที่อาศัยเขตอุตสาหกรรมเนี่ยที่มาลงทุนแต่ว่า
ครับ
ข้อแม้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือข้อ ต้องดูเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักด้วยนะครับ
ครับ
เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจอำเภอจะนะ เรียกได้ว่าจะเป็นศูนย์กลางความเจริญใหม่ นิคมอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต Energy Complex ที่จะประกอบไปด้วยการจัดสร้างโรงไฟฟ้า ซึ่งทางเลือกใช้ไฟฟ้าพลังงานธรรมชาติ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้น ทั้งจากเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติเหลว พลังงานลม โซลาร์เซลล์ ชีวมวล และขยะ รวมถึงท่าเรือน้ำลึก ซึ่งทางเอกชนได้ศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการศึกษาผลกระทบต่อสุขภาพของคนในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบของมติครม.อย่างเคร่งครัด
ไอ้คุณจะไปคือนักธุรกิจเนี่ยนึกออกไหมครับว่าไอ้จะนะเนี่ยพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นหมื่นหมื่นไร่ ที่จะนะเนี่ยที่จะเกิดตามแผนเนี่ยจะเป็นการผลิตไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงสะอาดครับ
ครับ
โดยเฉพาะไอ้กังหันลมเนี่ยตอนนี้ที่บ้านเกิดผม ที่ชายทะเลที่อำเภอละโนดอำเภอหัวไทรเนี่ย
ครับ
มีเป็นร้อยร้อยกังหันครับ
อืม
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่อำเภอละโนดอำเภอหัวไทรซึ่งเป็นบ้านเกิดผม
ครับ ครับ
ผลกระทบอะไรเหรอครับมีผลกระทบอะไรเหรอครับ
อืม
ไม่มีครับพี่น้องผมญาติผมทุกวันนี้ผมกลับไปผมก็นอนดูกังหันลมขับมอเตอร์ไซค์ดูแล้วโอ้ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
เพราะฉะนั้นที่จะนะเนี่ย ถ้ามันเกิดตามแผนนะครับ
ครับ
มันจะเป็นแหล่งผลิต พลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
การมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง เพื่อรับรู้ข้อควรพิจารณาที่หลากหลายและครบถ้วน และเพื่อให้โครงการมีความชอบธรรม ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน แทนที่จะต่างฝ่ายต่างเดิน ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันยิ่งต้องร่วมมือ ทำความเข้าใจและสร้างความเชื่อใจซึ่งกันและกัน สร้างพื้นที่ที่มีความเห็นร่วมกัน และเป้าหมายร่วมกัน เพื่อให้เกิดสิ่งดีๆในพื้นที่
ก็อยากกลับทำงานกับอยากจะกลับมาทำงานที่บ้าน แต่ด้วยที่บ้านเราไม่มี โรงงานเยอะค่ะ มีแต่บางโรงงานแล้วก็ คือโรงงานมีไหมมีนะคะ มีไม่กี่โรงแต่พูดถึงรายได้มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มกับเราอาจจะอยู่ใกล้บ้านก็จริงแต่รายได้มันไม่คุ้มหนูก็เลยไปอยู่ไกลบ้านแทน ซึ่งมันคุ้มกว่า แต่มันก็มีผลเสียคือมันอยู่ไกลบ้านเราเวลาเกิดอะไรขึ้นมีครอบครัวมีปัญหานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะช้ากับการเดินทางอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้าน แล้วพอรู้ว่า มีนิคมอุตสาหกรรมอะค่ะที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นมีงานทำที่อยู่ใกล้บ้านเราไม่ต้องไปเช่าบ้านที่อื่นไม่ต้องเสียค่ารถค่าน้ำมันอยู่ใกล้บ้านกินข้าวกับครอบครัวอยู่กับบ้านหรือว่ามัน happy ใครๆก็อยากอยู่บ้านถูกไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมือน แถวบ้านนะคะเรื่องยาเสพติดก็ที่รู้กันว่าค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วทีนี้หนูมองว่าถ้ามันมีนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้น งานตามมา อย่างน้อยคนที่ไม่มีงานทำค่ะเด็กวัยรุ่น ที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็ค่อนข้างเยอะ ถึงอาจจะไม่ได้ทำงานในระดับสูงแต่ก็ยังมีงานทำหรือว่ามันหางานได้ง่ายกว่าที่เราจะไปหางานทำข้างนอก แล้วก็มันก็คุ้มกับการที่เราได้อยู่กับครอบครัวด้วยได้ดูแลพ่อแม่คนที่เหมือนพ่อแม่เขาแก่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็ไม่อยากจะกลับไปทำงานที่มันไกลๆก็อยากจะกลับมาทำงานที่ใกล้บ้าน
สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในบ้านเรายังมีอีกมาก เนื่องจากที่ตั้งของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ เป็นพื้นที่ที่จุดยุทธศาสตร์ของโลก รวมเฉพาะด้านการขนส่ง และการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้จะเกิดขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคใต้และประเทศไทย
สปตเนี่ย
อืม
มีอำนาจตามมาตรา10อำนาจตามมาตรา10ในพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้2553เนี่ยกำหนดไว้ชัดนะครับว่า
ครับ
สบต.โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
สามารถกำหนดเขตในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยให้เป็นเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจได้
ครับ
แล้วก็เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจเนี่ยต้องมีกรอบการบริหารและการพัฒนาเป็นการเฉพาะ
อืม
โดยที่กรอบการบริหารและการพัฒนาของ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะเนี่ยมันต้องมีทั้งเศรษฐกิจสังคมการศึกษาศาสนาสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมต่างประเทศจิตวิทยามวลชน
ครับ
ด้านต่างๆครอบคลุมทั้งหมดที่ มุ่งเป้าไปสู่เรื่องของการให้ประชาชนกินดีอยู่ดี สาธารณสุขก็ต้องดีด้วยสังคมต้องดีด้วยเศรษฐกิจต้องดีด้วยทุกอย่างต้องเชื่อมโยงเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างระหว่างชั้นในมิติแต่ละมิติเลยอันนี้คืออำนาจที่สบต.มีแล้วเราก็ทำตัวนี้เสร็จโดยที่ประกาศตัวมาตรา10ตามพรบสบต.เนี่ยไปเมื่อธันวา2562นะครับแล้วเราก็เชื่อมโยงภาคแผนงานของภาคประชาชนแผนงานของภาคเอกชน
ครับ ครับ ครับ
และก็แผนงานสนับสนุนของภาครัฐเป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้การบริหารจัดการของสบต.เพราะเราถือว่าหากเราเป็นหน่วยงานรัฐและสบต.ดำเนินการในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยเราสามารถมีอำนาจต่อรองให้กับประชาชนได้เต็มที่เพราะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าหากประชาชนไม่มีเงินในกระเป๋ามองขึ้นหน้ามองฟ้าขึ้นอากาศแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสเราไม่ทำแต่ถ้าเขามีเราจะดันอย่างเต็มที่
ครับ อืม ครับ ครับ
เราคิดว่าหากเราเดินเมืองที่4ที่เราวางโจทย์ไว้อย่างดีในเรื่องของความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักยภาพทางทะเลที่จะพัฒนาเป็นเรื่องของระบบการขนส่งขนาดใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของการเป็นพื้นที่สวนอุตสาหกรรมสำหรับการทำเกษตรอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลเทคโนโลยีชีวภาพรวมถึงเรื่องของอุตสาหกรรมทางการแพทย์และก็อุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่กำหนดเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมรางวันนี้ไม่มีใครไม่ใช้รางรถไฟวันนี้ทุกคนเรื่องของการขนส่งต่างๆต้องใช้รางรถไฟเพราะมันคือหนึ่งในยุทธศาสตร์
ครับ ครับ ฮะ
One Belt One Road ของจีนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของความมั่นคงทางพลังงาน
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากวันนี้เรา3จังหวัดเอง5จังหวัดเองหรือว่าภูมิภาคใต้เองซื้อไฟจากมาเลใช้ไฟจากข้างบนไฟในพื้นที่เองไม่พอดังนั้นหากจะต้องลงโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องของความมั่นคงพลังงานเป็นเรื่องสำคัญมากอันนี้เป็นโอกาสที่อำเภอจะนะจะต้องหยิบขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาในส่วนนี้ คิดในมุมกลับกันหากเราไม่ทำอะไรเลยนะครับประชาชนจนลงเรื่อยๆประชาชนมีเส้นของความเหลื่อมล้ำสูงขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นตามมาคือแล้วผมไม่ใช่คนละเมืองผมไม่ใช่พลเมืองของประเทศไทยหรอ
ครับ อืม ฮะ
ทำไมประเทศไทยถึงได้ทำกับผมในฐานะอย่างกับพลเมืองชั้นสอง
เออ เออ ครับ
อันนี้คือการหยิบยื่นโอกาสที่รัฐบาลส่งให้กับประชาชนเพราะไม่เคยมีการดำเนินการรักษาโครงสร้างเศรษฐกิจขนาดใหญ่มาหลายยุคหลายสมัยมากนะครับ